พี่สาว วันเฉลิม ร้องกมธ.กฎหมาย สาม ปีคดีไม่คืบหวังครอบครัวได้ความเป็นธรรม พี่สาว วันเฉลิมสัตย์ศักดิ์ดิษฐ์ร้องต่อกมธ.กฎหมายชี้น้องถูกลักพาตัว สาม ปีแต่คดีไม่คืบไม่มีการเปิดเผยข้อเท็จจริงและการสืบสวนหวังครอบครัวได้รับความเป็นธรรมด้านชลธิชาเตรียมนำเรื่องเข้าสู่กกกลั่นกรองเชิญผู้เกี่ยวข้องชี้แจง วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวศศินันท์ ธรรมนิธินันท์ รองประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนคนที่หนึ่ง และคณะรับยื่นหนังสือจากนางสาวสิตานันท์ สัตย์ศักดิ์ดิษฐ์พี่สาวของนายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์ดิษฐ์เรื่องขอให้สอบข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานทั้งปวงกรณีนายวันเฉลิมถูกบังคับให้สูญหายที่ประเทศกัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเคยยื่นหนังสือมาแล้วหลังเกิดเหตุการณ์ไม่นานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ต่อมาการสืบสวนสอบสวนของทุกหน่วยงานหยุดชะงักทั้งที่มีหลักฐานจำนวนมากทั้งเอกสารและพยานบุคคล ได้นำเสนอต่อหน่วยงานรัฐไทยและกัมพูชาไปแล้วตลอด สาม ปีที่ผ่านมาแต่คดีไม่คืบหน้า สืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันเฉลิมผู้ลี้ภัยทางการเมืองถูกลักพาตัวขึ้นรถตู้สีดำ ที่บริเวณคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาซึ่งก่อนการถูกบังคับให้สูญหายในวันเฉลิมเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองในประเทศไทยได้ลี้ภัยไปอาศัยอยู่ที่กรุงพนมเปญหลังการรัฐประหารโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกคสช.ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อมาพี่สาวและครอบครัวของนายวันเฉลิม ในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากมารดาของนายวันเฉลิมได้ออกมาต่อสู้เรียกร้องและยื่นหนังสือต่อหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องมีหน้าที่และอำนาจในการสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับเหตุการณ์การบังคับให้สูญหายดังกล่าวอาทิกรมสอบสวนคดีพิเศษอัยการสูงสุดศูนย์ป้องกันการทรมานและบังคับบุคคลให้สูญหายกระทรวงการต่างประเทศและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นต้น ทั้งนี้เวลาได้ล่วงเลยมากว่า สาม ปีแล้วกลับยังไม่มีความคืบหน้าในการค้นหาชะตากรรมของนายวันเฉลิม ยังไม่มีการเปิดเผยรายงานการสืบสวนสอบสวนไม่มีการเปิดเผยข้อเท็จจริงและความคืบหน้าในการสืบสวนของหน่วยงานรัฐต่อญาติและทีมทนายความที่ติดตามคดีทำให้ปัจจุบันยังไม่ทราบชะตากรรมและยังไม่สามารถนำผู้กระทำความผิดทั้งในประเทศและต่างประเทศมาลงโทษได้จึงขอยื่นหนังสือต่อกมธ.ให้ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงและเรียกหรือประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในประเทศและต่างประเทศทั้งปวงที่จะปรากฏในทางสอบสวนมาให้ข้อมูลถึงการดำเนิน นการสืบหาข้อเท็จจริงและข้อมูลเกี่ยวกับการถูกลักพาตัวหรือการบังคับ ให้สูญหายเพื่อให้ญาติและครอบครัวได้รับความเป็นธรรมและทราบชะตากรรมของนายวันเฉลิมเพื่อนำผู้กระทำความผิดที่แท้จริงมาลงโทษให้ความเป็นธรรมและเป็นการเยียวยาครอบครัว ทางด้านนางสาวชลธิชาแจ้งเร็วสสปทุมธานีพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกกมธ.การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนกล่าวว่าขอเป็นตัวแทนกมธ.รับเรื่องร้องเรียนเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกรณีที่เกิดขึ้นผ่านมาสามปีแล้วแต่คดียังไม่มีความคืบหน้าทั้งที่ควรจะเป็นคดีตัวอย่างเพราะมีพยานหลักฐานอย่างชัดเจนที่สำคัญกรณีนี้เป็นหนึ่งในกรณีที่ทางกมธ.ให้ความสำคัญเพราะปัจจุบันมีพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว เราต้องกลับมาพิจารณาว่าเมื่อมีกฎหมายดังกล่าวแล้วการบังคับใช้ ห้อมีประสิทธิภาพจริงหรือไม่และการบังคับใช้กฎหมายดังกล่าว ช่วยคุ้มครองการรับรองสิทธิและความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนได้มากน้อยเพียงใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของผู้ลี้ภัยทางการเมืองในช่วงรัฐประหารหลังจากนี้กมธ.จะนำหนังสือเรื่องร้องเรียนเข้าสู่คณะกรรมการกลั่นกรองเรื่องร้องเรียนของกมธ.และจะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงต่อไป